สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวอาอุระกันเนาะ
お手柔らかに。
ก็อาอุระร่างนี้เขาก็เป็นร่างจากนิยายเนาะโดยตัวละครเขาเนี่ยก็ตอนนี้อยู่หลังตู้ของ3เข็มปาจิเนาะก็เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ร่างนี้เขาจะเป็นสังกัดมนุษย์เนาะแล้วก็เป็นสังหารไร้สังกัดลิงของเขาคือลด cooldown 12% ในส่วนของคัมภีร์เนาะก็ ช่องแรกเป็น SP ช่องที่2ก็เป็น Critical ช่องที่3เป็น ATK ช่องที่4จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น SP ก็จะดีที่สุด ในส่วนของการโจมตีเนาะก็จะมีโอกาสทำให้ติดอ่อนแรงถ้าไม่ตายก็จะติดได้เลย 100% เนาะอาบีก็จะมีในเรื่องของเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติ 20% เพิ่ม damage skill 20% เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40% ลด cooldown 12% ก็เป็นลิงก์เขาด้วยเนาะแล้วก็มีเพิ่มขอบเขตของ skill 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วิ แล้วก็มีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 1 ครั้งตีทะลุกัดได้ ในส่วนของเครื่องประดับเนาะก็ถ้าเกิดมีมอนเรารำคาญพวกมอนมุดดินต่างๆ เราก็ใส่ ลูกบอลมุดดินไป ถ้าเกิดเราอยากให้ท่าไม้ตายเขาแรงเราก็ใส่พวกเพิ่มท่าไม้ตายเนาะเทนชินไตเนาะ แล้วก็ เขาเป็นมนุษย์เนาะก็เป็นไก่ หรือถ้าเกิดใครมีเนาะ เป็นคาถาของมนุษย์ก็ใส่ได้เหมือนกันคาถามนุษย์ หรืออาจจะใส่เป็นหมวกก็ได้ หมวกก็ใส่ได้เนาะ หรือจะเป็นลูกบอลกะโหลกนะลูกบอลกะโหลก โดยนี้เราก็ใส่เป็นบอลมุดดินเป็นหมวกเป็นลูกบอลกะโหลกแล้วกัน ในส่วนของลิงก์เนาะก็แล้วแต่ชอบเนาะถ้าเกิดเราอยากรี skill เร็วๆเราก็ใส่พวกลด cooldown 14% 12% อะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเราอยากให้เขา skill แรงๆเราก็ใส่พวกเมื่อเลือดเต็มหรือว่า เพิ่ม damage skill หรือถ้าเกิดใครมีเนาะพวกลิงก์คู่อย่างแบบ สามารถรี skill ได้ด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ของ skill ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ใส่ก็ได้ก็ดี ใส่ก็จะดีเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะใส่แค่แบบ12% 12% อะไรเงี้ยก็ได้ เราก็ใส่แค่นี้แล้วกันเนาะ12 12 ไป ก็เดี๋ยวเรามาลงกันเนาะเขาไม่ได้เป็นผู้สังหารเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเอาเพื่อนไป
お手柔らかに。簡単なことです。
ก็เดี๋ยวเราเคลียร์มอนก่อน
お戯れはどうです？簡単なことです。簡単なことです。お戯れは簡単なことです。
ไม่ได้เล่นเขาค่อนข้างนานแล้วเพราะว่าเคยใช้เขาในหอคอยอยู่เนาะ
どうです？
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ใช้แล้วแหละ
簡単なことです。お戯れは簡単なことです。
อ่ะเคลียร์เรียบร้อย ก็มาดูการโจมตีของเขากันเนาะก็เขาเป็นตัวตีไกลเนาะตีสีฟ้า การโจมตีปกติเขาค่อนข้างดูช้ามาก คือช้ามากกว่าไอ้เส้นที่เขาปล่อยไปมันจะแบบไปถึงแบบไปค่อยๆไหลไปเรารู้สึกว่ามันช้านะ แต่ไม่รู้เป็นเพราะแอนิเมชันหรือเปล่านะ skill หนึ่ง
簡単なことです。
skill หนึ่งเขาจะเป็นแบบกว้างๆแต่ว่าเป็น damage แบบผลัก ไม่ค่อยดี skill สอง
お戯れは
skill สองนี่ยิ่งแย่ skill สองเป็นเหมือนแบบสร้างเป็นพายุหมุน แล้วก็ขยับไปข้างหน้านิดนึงเนาะ
お戯れは
ซึ่งมันไม่ค่อยรู้สึกมันดูดมอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วน skill 3ก็ทั้งจอ ดีที่สุดก็คือ skill 3ก็คือทั่วไปมากก็คือทั้งจอ skill 2บอกเลยว่าเป็น skill แบบค่อนข้างมีความโบราณประมาณนึงนะ มันดูดมอนได้อยู่แหละ แต่ว่า มันไม่ค่อยดีอะ skill แบบเนี้ยบอกตามตรง เป็น skill ที่แบบ ไม่ชอบ มันต้องเล็งอะเนี่ยเห็นไหมมอนมันไม่เข้าอะ คือ ถ้าไม่เล็งก็คือมันโดนมันดึงมอนเข้าไปได้ไม่หมด แล้วมอนมันก็จะมาตีเรา ส่วน skill หนึ่งก็เป็น skill แบบผลักด้วยทำ damage แบบผลักๆอะ ก็ไม่ดี แต่มันดูดมอนเข้าไปไม่ได้เนี่ย จะตายละ มันท่าหนึ่งเขาท่าหนึ่งเขาก็ไม่ได้ดีท่าสองเขาก็แบบใช้ยากเนี่ย มันไม่ดูดอะ คือมอนไหนที่มันไม่เข้ารัศมีเลยก็คือมันดึงไม่เข้าเลย ถือว่า เป็น gameplay ที่ คือจริงๆ gameplay มันน่าจะคล้ายๆกับพวกถ้าตัวที่ใหม่หน่อยก็อาจจะแบบสักประมาณ งินล่างสูตรอะไรอย่างเงี้ยดินแดงล่างสูตรที่ gameplay ท่าสองก็จะสไตล์นี้เนาะ ก็คือต้องเล็งดีๆ เพื่อดึง แล้วก็ ผลักไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรเงี้ย gameplay แบบนี้ใช้ยาก ใช้ยากมากพอปล่อยแล้วมันวืดไปทีหนึ่งก็คือรอเลย อ่ะถ้าเงี้ยต้องปล่อยประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะโดนได้หมด คือถ้ามอนมันกระจายตัวปุ๊บก็คือยากเลยท่าสอง ท่าหนึ่งมันก็เนี่ยมันไม่ค่อยแรงอ่ะ มันกว้างแต่ว่ามันไม่ไกลด้วย แล้วก็พออยู่มอนตัวไหนที่อยู่ห่างจากเราไปเยอะอะมันก็โดนแบบเบาๆอ่ะ โดนแบบ เบาๆ มันไม่ค่อยแรง ถ้าสองถ้าใช้โดนอ่ะ มันก็โอเค แต่ไอการที่มันจะใช้ให้โดนเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากัน
裏返りなさい。
ถ้าไม้ตายเขาดูเหมือนจะสวยนะ แต่มันดูไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ก็ความแรงก็ถือว่าไม่ได้แรงมากมายเนาะกลางๆ
どうです？
ทั่วไป
簡単なことです。お戯れよ。
ค่อนข้าง คือเราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายด้วยก็ส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มี damage ส่วนตัวที่แบบ
席を起こしただけですよ。
แรงอยู่แล้วอะสำหรับท่าไม้ตายถือว่ากลางๆ คือทำให้บอสเนี่ยเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดได้ แต่ก็ไม่ได้แบบฆ่าได้เลย ถ้าใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกัน สำหรับสีส้มเนาะสังหารไร้สังกัด ก็มีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ตัวละครมันก็มีประมาณนึง แล้วมันก็มีตัวเก่งๆออกมาเยอะ ตัวที่เป็นตีระยะเหมือนกับเขาเนี่ยมันก็จะมีรานิคุ อายาคาชิ มีโนเอลเนาะ โนเอลนักเรียน แล้วก็มีแอดนอตที่เป็นตีสีแดงเหมือน เอ้ย ตีสีฟ้าเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนเนาะ แอดนอตตัวที่ใหม่ที่สุดในบรรดาตัวตีสีฟ้าเนี่ย ก็ต้องแอดนอตแหละ gameplay เนี่ย ความแรงก็ด้วย ทุกอย่าง หรือแม้แต่ต่อให้ไม่ต้องไปเทียบกับแอดนอตก็ได้ อาจจะเทียบกับตัวโนเอล หรือว่าแม้แต่รันงิคุเองเนี่ย เราบอกเลยว่า gameplay ของรันงิคุยังดูดีกว่า ท่า2เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าท่า2รันงิคุเนี่ยเขาจะเป็นรวบด้านหน้าแล้วก็ผลัก แต่ของอาวุระมันคือท่าที่รวบแล้วก็เข้าไปทำ damage อยู่ในพายุของเขาเนาะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับท่า2รันงิคุมันใช้ง่ายกว่าเยอะ ก็เลยค่อนข้างแบบเป็นตัวหนึ่งที่ gameplay ถือว่าไม่ดี จริงๆในช่วงตัวตอนตัวที่เขาออกมาเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่มัน gameplay เขาก็มันก็ไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนไหน gameplay แบบนี้มันก็ดูแบบไม่ค่อยดีอะ เพราะมันใช้ยาก แต่อาวุระเนี่ยเขาจะมีประโยชน์แบบที่สุดเลยก็คือหอคอยนะ เดี๋ยวเราไปดู หอคอยที่อาวุระเหมาะก็คือหอคอย hard เนาะ หอคอย hard ที่เป็นอันที่3ก็คือหอคอยเดียวกับอิจิโกะ มันเราจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ มันอาวุระเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ในชั้นที่ 24 เพราะว่าเขาเป็นตัวโบนัสของชั้นนี้เลย เพราะว่ามันห้ามตีสีแดง แล้วก็ต้องสังหารไร้สังกัด แล้วก็เป็นสังกัดมนุษย์ซึ่งก็คืออาวุระ แต่ว่าในปัจจุบันมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้อาวุระขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าเราสามารถเอาตัวสีส้มอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้สังหารตรง หรือว่าอาจจะเป็นสังกัดอย่างอื่นไปเลยอย่างเงี้ย ก็มาใช้ได้เหมือนกัน มันเล่นจบได้ หรือมันคือมันมีตัวแรงกว่านั้นน่ะ เราไม่ได้จำเป็นต้อง เราอาจจะไม่เอาอะไรเลยก็ได้ เราเอาแค่สีส้ม ชนะสีพอ ก็มีนินนี่ มีเบลโก้ มีตัวที่เก่งกว่าเยอะเนาะ พวกแรงๆกว่าก็หลายตัว เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้อาวุระในชั้นนี้ เพราะว่าต่อให้ใช้อาวุระเนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยให้มันเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับชั้นเนี้ย แต่ก่อนเราก็ใช้ แต่บอกเลยว่าก็ใช้ด้วยความแบบยากลำบากเหมือนกัน ถ้าเราไม่อัพอะไรเลย ถ้าเราไม่อัพน้ำหอมไม่อัพคัมภีร์เลยเนี่ย ก็ใช้เวลาเล่นอยู่ มันไม่ได้แบบ เร็ว คือเขาได้โบนัสก็จริงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตีแบบเร็วกว่าตัวอื่นที่มันไม่ใช่โบนัสอะ คือเหมือนแบบพอไม่อัพอะไรเลยก็คือเบาเหมือนกัน ก็ถือว่าคือมันก็เป็นชั้นของเขานะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละ ถ้ามีตัวส้มสีส้มแรงๆอะไรเงี้ยก็เอามาใช้แทนไปหมดละ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยละกันเนาะ ก็สำหรับอาวุระเนาะก็บอกเลยว่าไม่เก่ง ค่อนข้างกลางๆไปทางไม่เก่งเลยแหละ เพราะว่า gameplay เนาะแล้วก็ความแรงของตัว damage เขาก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรด้วย มันถือว่ากลางๆ คือตอนที่เขาออกมาตัวอาบิเขามันก็โอเคนะ ก็จะคล้ายๆกับพวกฮิโคเนะชูเฮที่ออกมาพร้อมๆกัน อาบิก็จะสไตล์เหมือนๆกันเลยก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ 20 เพิ่ม damage skill 20 เพิ่ม damage ถ้าไม่ตาย 40 มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเป็น pattern เนาะสำหรับช่วงนั้นที่มันออกมา แต่ถ้าถามว่าอาบิเหมือนกันก็จริง แต่ว่าความเก่งเนี่ยก็ชูเฮก็เก่งกว่า ฮิโคเนะเองเนี่ย gameplay ยังถือว่าง่ายกว่าอาวุระ อาวุระเนี่ย gameplay เนี่ยมันเสียทั้งท่า1ท่า2แล้วก็ท่า2เขามันใช้ยากกว่าแบบเยอะ เพราะมันต้องเล็ง พอไม่โดนปุ๊บมอนก็คือไม่โดนเลยเลย ก็เยอะก็อย่างที่เมื่อกี้เล่นไปเนาะก็เห็นเลยว่าแบบ ถ้าเราปล่อยพลาดปุ๊บมันก็รวบมอนเข้ามาไม่ได้ แล้วมันก็มอนก็จะมาตีเราอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องรอ skill วนกลับมาใช้หรืออะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างเสียเวลา แล้วก็ความแรงของเขาก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดเราลองเอาเขาไปตีหอคอยชั้นเขาเองที่เมื่อกี้เราเปิดเนาะ ก็ไม่ได้ช่วยให้รู้สึกว่าตัวเขาอะดูดี เพราะว่าตัวเขาอะมันแรงไม่พอ ขนาดเป็นหอคอยที่เหมือนแบบ fix มาเลยนะว่า ใช้อาอุระเนี่ยแหละลงคือดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าได้โบนัสครบเลยอะไรเงี้ย แต่แบบมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะแล้วปัจจุบันก็มีตัวละครที่แรงกว่านั้นเยอะ โดยที่แบบไม่ต้องสนใจสังหาร ไม่ต้องสนใจโบนัสต่างๆในชั้นเลยก็ได้ มันก็เลยทำให้อาอุระตัวเนี้ยก็แทบจะเรียกได้ว่า นอนคลังเนาะแทบไม่ได้ใช้ อาจจะต้องรอเกิดใหม่หรืออะไรเงี้ยแต่ต่อให้เกิดใหม่เราสำหรับเราเราก็คงไม่หยิบมาใช้หรอกเพราะว่า gameplay เนาะ ข้อเสียเลยคือ gameplay คือถ้า gameplay เขาทำออกมาดีอะเวลาเขาเกิดใหม่อะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเอากลับมาเล่นเนาะแบบเล่นเอาไว้แบบเล่นเวลาเบื่อๆหรืออะไรเงี้ยมันก็โอเค แต่ด้วยความที่ gameplay เขาอะมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้น มันก็เลยรู้สึกว่าต่อให้เกิดใหม่ได้ก็คงไม่อยากหยิบมาใช้ขนาดนั้นนะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่น่าหยิบมาใช้ขนาดนั้น ก็เอาละร่างนี้ก็ ออกมานานแล้วด้วยนะประมาณ3 ปีได้แล้วมั้งค่อนข้างนาน มันก็อาจจะไม่ได้คือ gameplay ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากด้วยก็ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อาบิก็ถือว่าพอใช้กลางๆ ก็เล่นได้นะ คือเล่นได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าหยิบมันเล่นขนาดนั้นยกเว้นใครชอบหรืออวยเนาะก็แล้วแต่ แต่ถ้ามองในมุมแบบไม่ได้ชอบและไม่ได้อวยเนี่ย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับอาอุระ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย